ตังสังฆังอภิปู อะระหะภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สาธุบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายขอถือศีลบริเรื่องมังกลกรรมพร้อม เนนะสห ปัญจศีลานิยาจาสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจายังพันเต วิสุ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆยามปีธัมมังสรณังคัจฉา สังฆังสรณังคัจฉาติยามปีธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยปิสรณะขมะนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวระมณี อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิ ขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรย
ครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมมาที่วัดเสริงทองตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาหัวบุญสังฆทานพี่น้อง นะครับสายบุญสังฆทานครับไปใส่น้อพี่น้องฟังสายก็มาบ่เห็นน้อมื้อน้อ ผ่านท่าคำลือซาผู้กาเนาะ เกิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งในช่องลุงหมีอีสานใต้ YouTube เด้อเห็นอยู่ดอก
อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วย ซึ่งมีบิดามารดา กุศล ผลทาน ซึ่งข้าพเจ้าทำทานไปนั้น จงมีความสุขคนเถิด
สัมมาสัมพุทธัสสะ เอรสะปาปูนาติอวาเสสาภากาอัมหากังปาปูนันตุทาจะยะทา